ขณะที่พันตำรวจเอกเอกชัยพรามนกุลค่ะผู้กำกับการสภ.เบตงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะที่เข้าออกเมืองเบตงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพิ่มความถี่ในการเดินตรวจตราพื้นที่รับผิดชอบเน้นย้ำเพ่งเล็งรถยนต์รถจักรยานยนต์บุคคลที่มีสัมภาระที่น่าสงสัยพร้อมจัดชุดสายตรวจออกตรวจสอบและดูแลรักษาความปลอดภัยตามสถานีบริการน้ำมันและร้านสะดวกซื้อในพื้นที่เพื่อป้องกันการลักลอบเข้ามาก่อเหตุของกลุ่มผู้ไม่หวังดีและสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้มาถึงนี้ค่ะด้านของนายธวัชชัยกองวัฒนศิลป์ผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันก็ได้กล่าวค่ะว่าตนไม่เห็นด้วยกับการก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่ในการลอบวางระเบิดสถานีบริการน้ำมันในครั้งนี้ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้และอาจทำลายความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวซึ่งเศรษฐกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เพิ่งฟื้นตัวได้ไม่นานหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ขอให้หน่วยงานและหน่วยกำลังในพื้นที่ได้เพิ่มความเข้มป้องกันการก่อเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้ค่ะ